สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้ได้นำบทความจากเพจพ่อสอนลูกลงทุน เขียนโดยเสี่ยยักษ์ วิชัย วชิรพงศ์นักลงทุนรายใหญ่ โพสต์ในหัวข้อ ระวังหุ้นทรงแบดยังมีอีกเยอะเลย แน่นอน หุ้นทรงนี้Badชัวร์มันจะเป็นยังไงนะ และ MoneyGame ยุคใหม่มันสับขาหลอกเก่งขนาดไหน เรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ ในสัปดาห์นี้มีข่าวนักลงทุนเจ๊งจากหุ้นตัวหนึ่งทีเดียว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายย่อยรายใหญ่รายกลางรายเล็กตายหมู่เลยครับ และป้าคิดว่าในตลาดยังมีอีกแบบนี้อีกหลายตัว ให้เล่าแบบบ้านๆก็คือเริ่มต้นจากการไปซื้อเชฟคอมพานีซึ่งเป็นบริษัทในตลาดที่มีขนาดเล็กๆ จากนั้นก็เพิ่มทุนเยอะๆ ให้ตัวเองถือหุ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอตัวเองเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ทุนต่ำๆก็สร้างเรื่องไปลงทุนโน่นนี่นั่น ซื้อกิจการเติบโตในต่างประเทศ แล้วก็ค่อยๆขายออกเมื่อราคาหุ้นแพงขึ้น จากนั้นเอาเงินชาวบ้านไปลงทุนต่อ แต่งงบแต่งบัญชีให้ใช้นักกฎหมาย นักบัญชีนักการตลาด รวมหัวกัน คือมืออาชีพมากๆ ค่อยๆแต่งบัญชีให้ค่อยๆมีกำไร มีการเจริญเติบโตขึ้นขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆแจกขนม เช่น เอาหุ้นเดิมมาขายราคาคุณซื้อไป สอง บาท แต่ราคาตลาด สองบาทยี่สิบ แล้วบอกช่วยถือหน่อยนะ พอถึง สาม บาทคุณค่อยขาย ซึ่งหุ้นหมุนเวียนในกระดานมีอยู่น้อย ใช้เงินไม่มาก สร้างราคาง่าย พอถึง สาม บาทก็ไปแจกขนมต่ออีก หาเหยื่อใหม่จาก สาม บาทไป สามบาทห้าสิบ เป็นขบวนการทำราคาจนไปถึง ห้า บาท นักการเงินนักบัญชีนักกฎหมายนักการตลาดระดับท็อปของประเทศที่เคยอยู่บริษัทใหญ่ๆ ร่วมกันวางแผนมาตั้งแต่เริ่มต้น แต่งงบแต่งลูกหนี้แต่งเจ้าหนี้จนบริษัทมีกำไรถึง สองพันห้าร้อย ล้าน แถมยังจ้างบริษัทเรตติ้งให้คะแนนสูงๆ ประกาศออกมาเขาอาจโง่ไม่รู้เท่าทัน แต่ปาว่าเอาจริงๆเขารู้กัน แล้วก็ดันจนบริษัทเข้าดัชนีต่างๆ เข้าเซ็ตร้อยได้ ตลาดหลักทรัพย์กลต.ผู้ตรวจสอบบัญชีทำอะไรกันอยู่ สุดท้ายสร้างเรื่องหลอกกองทุน นักลงทุนรายใหญ่เป็นหมื่นล้านว่าจะไปทำโน่นนี่นั่น แต่พอบริษัทรับเงินมากลับไม่ได้ทำตามแผน หุ้นกู้ที่ถึงกำหนดไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยทีนี้ชิบหายละ ผู้ถือหุ้นใหญ่ทีมงานนักกฎหมายนักบัญชีนักการตลาดขายหุ้นตัวเองเอาทุนออกไปเกือบหมดแล้ว ป้าก็อยู่ในเป้าหมายเหมือนกัน มีคนมาขายหุ้นให้ มีการนัดแนะให้รู้จักมาทีมใหญ่เลย แต่ละคนน่าเชื่อถือแจกนามบัตรมาเป็นสิบใบ เลี้ยงข้าวมื้อใหญ่ ไอเราไปแค่สามคนบอกว่าจะแบ่งหุ้นให้จะช่วยให้ป้ารวย ทุนเขาหกสิบสตางค์ มาขายป้าสองบาทหกสิบสตางค์ ราคาตลาดตอนนั้นสองบาทเก้าสิบสตางค์ แต่บอกให้ช่วยถือ เขาคงรักป้ามากแหละ จะมาแบ่งกำไรให้ แต่พอดีป้าจำคำสอนได้ว่าลูกยังเล็ก ป้าเลยปฏิเสธไป เอาจริงๆยังมีอีกหลายตัวในตลาดที่ทำแบบนี้ ใช้ทีมงานระดับเซียน นักกฎหมายนักบัญชีนักการตลาดระดับประเทศ ใช้ MoneyGame สร้าง story ทั้งๆที่ธุรกิจหลักไม่มีอะไรเลย ต่างกับเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ปั่นกันตรงๆให้รู้ว่าปั่น แต่ตอนนี้ใช้นักธุรกิจ นักกฎหมาย นักบัญชี นักการตลาด ร่วมมือกันหมด วางแผนกันมาอย่างดี คลาสสิกกว่ามากเลยครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับในตลาดยังมีอีกหลายตัว แม่อยากจะให้ป้าแถลงชัดๆว่ามีตัวไหนบ้างจริงๆ แต่ทำแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ฟังค่ะ เพราะว่าถ้าป้าเอ่ยชื่อปุ๊บมีผลทางกฎหมายปั๊บทันทีเลย โดนเลยนะคะ แต่พอป้าพูดแบบปุ๊บเนี่ยก็ทำให้นึกถึงหุ้นที่เป็นตัวที่ Talk of the Town หรือว่าใครๆก็พูดถึงในตอนนี้ นั่นก็หนีไม่พ้นหุ้น STARK นั่นแหละ เพราะว่าเขาเริ่มกลับมาเทรดนะคะ resume trade เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้เอง วันพฤหัสเปิดเทรดปุ๊บ ราคาเปิดเทรดวันแรกนี่คือร่วงลงมาแตะ ยี่สิบห้า สตางค์เลยทีเดียว แล้วขึ้นไป peak สามสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ลงมากดต่ำสุดลงไปแตะ สิบสาม สตางค์ ถามว่าร่วงเนี่ยร่วงจากอะไร เราเทียบจากราคาก่อนขึ้น เอส พี วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก STARK ปิดที่ สองบาท สามสิบแปด สตางค์ แต่ล่าสุดวันที่ สอง มิถุนายนวันศุกร์ ราคาหุ้น STARK ที่ยืนย่ำๆแถว สิบสี่ สตางค์ ก็สามารถดีดกลับขึ้นมาปิด ยี่สิบสอง สตางค์ ไหนๆก็ไหนๆแล้วจิมขอพาทุกท่านไปรู้จักหุ้น STARK กันหน่อย คือเดิมเนี่ยเขาชื่อบริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชนหรือว่า เอส เอ็ม เอ็ม ทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่อและสิ่งพิมพ์นั่นแหละค่ะ แต่พอผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามาเข้ามา backdoor จริงไหม ก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท STARK Corporation จำกัดมหาชนนั่นเอง แล้วก็ปรับโครงสร้างแล้วก็ประกอบธุรกิจเป็น Holding Company ก็คือถือหุ้นในบริษัทอื่นๆ ก็มีบริษัทย่อยที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตสายไฟฟ้าแล้วก็สายเคเบิล แล้วก็มีบริษัทที่ให้บริการด้านทรัพยากรบุคคล ซึ่งธุรกิจในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าดีขึ้น เพราะจากบริษัท เอส เอ็ม เอ็ม ที่มีการผลขาดทุนมาโดยตลอดเนี่ย ก็กลายเป็นบริษัทที่มีรายได้หมื่นล้านกำไรเกือบ สามพัน ล้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ผู้ถือหุ้นของ STARK ก็อนุมัติให้ซื้อ ลีโอนิ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดเก้า ล้านบาท ซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มทุนเพื่อนำเงินมาใช้ในการลงทุน โดยออก พี พี หนึ่งพันห้าร้อย ล้านหุ้น ราคา สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ขายให้นักลงทุนรายใหญ่แล้วก็สถาบันตามรายชื่อที่จิมแปะไว้ตรงนี้นะคะ ทั้ง สิบสอง รายเลย ซึ่งหลายท่านก็คงตั้งคำถามนะคะว่าเอาแล้วบลจ.ที่มาซื้อหุ้น พี พี เนี่ยก็จะได้รับผลรับผลกระทบสิ เพราะว่ามูลค่ามันวูบหายไปเยอะเลยจากต้นทุนที่เขาซื้ออยู่ สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์เจ๊งกระบงสิ ซึ่งโดยสรุปนะคะหลายบลจ.เขาก็ออกมายืนยันเหมือนกันนะคะว่าซื้อสัดส่วนน้อย จึงไม่ได้มีผลกระทบอะไรอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใด แต่เอาละหลังจากที่ขายเพิ่มทุนได้เงินไป ไม่นาน STARK ก็ยกเลิกซื้อกิจการเลียวนี้ อ้างว่าโรงงานในโปแลนด์แล้วก็สโลวาเกียเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบจากภาวะสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะ และบอกว่าจะเก็บเงินเพิ่มทุนนี้เอาไปลงทุนโครงการอื่นๆ แต่จากนั้นไม่นานกลิ่นก็เอ๊ะมันแปลกๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้บริหารกรรมการรวมถึงผู้ตรวจสอบบัญชีลาออกเจ้าค่ะทำให้ไม่สามารถส่งงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เอาแล้วไง ไม่นานก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกบอกจะส่งงบเดือนวันนั้นวันนี้ก็เลื่อนขอเลื่อนจนกระทั่งอะไร ตลาดหลักทรัพย์ขึ้นเครื่องหมาย เอส พี ห้ามซื้อขายหุ้น STARK นาน สาม เดือน นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็นำหุ้น STARK ออกจากการคำนวณดัชนี เซ็ตร้อยนั่นเอง สิ่งที่เราต้องติดตามในตอนนี้ก็คืออะไรคะ ก็คือกลต.ให้ส่งงบวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ STARK จะส่งงบทันตามกำหนดหรือไม่ แล้วก็กรณีที่ส่งทันเนี่ยงบปี หกห้า จะออกมายังไงเนาะ เงินสดเหลือเท่าไหร่นะ เราต้องไปดูรายการทรัพย์สินเหลือเท่าไหร่ ลูกหนี้การค้าเก็บเงินได้หมดหรือไม่ เป็นยังไงตัวเลขยอดลูกหนี้ของเขานะคะ คือถ้าตัวเลขออกมาดีก็ดี แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยก็คงทำได้แค่ส่งกำลังใจให้ผู้ถือหุ้นทุกๆคนเลยนะคะ แต่ที่สำคัญคือ STARK เนี่ยจะเป็นไงต่อ ถ้าครบกำหนดให้ซื้อขายชั่วคราว แล้วกลับมาแขวนเครื่องหมาย เอส พี อีกเนี่ย คือทุกอย่างมันไม่แน่นอนจริงๆ อ๋อ ที่สำคัญอีกเรื่องนึงที่เราต้องไปตามกับผู้บริหารก็คือ เงินเพิ่มทุนที่ได้ไปเนี่ยหายไปไหน อยู่ตรงไหน จะทำยังไง อนาคตจะเป็นยังไง คือไม่ว่าผลมันจะออกมาในรูปแบบไหน จิมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักลงทุนที่ยังถือหุ้นอยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านหมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ก็ขอส่งพลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊กกิ๊กกิ๊กตรงนี้ ให้กับจิมด้วยนะ วันนี้ลากันไปก่อน ถ้ามีอะไรเด็ดๆแบบนี้อีกจะรีบหยิบมาอ่านให้กับทุกท่านให้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ